สวัสดีครับผมณัฐพงษ์ มันทองครับ เกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้เรามีภารกิจครับมาพูดคุยกับเกษตรกร ที่ปลูกมันสำปะหลังครับ นะครับ1ไร่ทุบสถิติครับ32 ตัน นะครับ ใช้อะไรทำอย่างไรมีวิธีการอย่างไรแล้วอยู่ในพื้นที่ไหนเราจะมาพบกับเกษตรกรตัวจริงกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
ครับผม พ่อสมหมายเทาสริ
ครับ
จ้า นี่ก็ชื่อแม่อ้วนเทาสลีค่ะ
พ่อสมัยกับแม่อ้วนนะ
จ้า
ผลลัพธ์1 ตันใช่ไหมฮะ ช่วยยืนยันนะครับได้ผลผลิตเท่าไหร่ฮะ
1 ไร่ ได้32 ตัน
1 ไร่ท่านผู้ชมครับ32 ตันฟังดีๆนะฮะวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับแปลงจริงของ พ่อสมัยแล้วก็แม่อ้วนเราอยู่ในพื้นที่อะไรครับเนี่ยตำบลอะไรอำเภออะไร
อยู่ที่
บ้านบอก
ตำบลโพกระสัง บ้านบกสะดำอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับของเรานั่นเองนะครับบ้านบกสะดำเนาะเรามีภาพยืนยันนะต้นใหญ่ๆเลยนะที่ เก็บภาพไว้ให้เราเนาะ นะครับอยากให้แม่อ้วนกับพ่อสมหมายช่วยเล่าวิธีการ ปลูกมันของเราหน่อยนะครับที่ได้ผลผลิตดีแบบนี้มีวิธีการเริ่มต้นยังไงบ้างฮะ
ตัดท่อนมันตัดเสร็จแล้วเอามาแช่ประมาณ 5-10 นาทีต่อไปก็เอามันมาปักเสร็จแม่อ้วนก็เลยฉีดพ่นต่อ
นะครับ
จ้า
ก็พอหลังจากที่แช่เสร็จปุ๊บก็มาฉีดพ่นต่อแล้วแช่อะไรฉีดพ่นอะไรครับ
แช่ไอ้นี้จ้ะโฟทีค่ะ
ฉีดทับต่อเลยเหรอครับ
แล้วก็ฉีดพ่นต่อปักเสร็จก็ฉีดพ่นต่อ
นะครับอันนี้เป็นเทคนิคของแม่อ้วนนะในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ พ่อสมัยมีระยะปลูกกันอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็ประมาณเม็ดคูณเม็ด
เมตรคูณเมตรเลยนะครับระยะห่างนี่โอ้เมตรคูณเมตรประมาณนี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าปลูกแบบห่างๆแบบนี้มันดียังไงครับพ่อสมหมายช่วยบอกนิดนึง
ก็มันดีหัวมันใหญ่
มันมีพื้นที่ขยายหัว
มีพื้นที่ขยายหัว
แล้วเวลาใบมันโตเป็นไง
ก็ว่างกับประมาณเม็ดกว่าเม็ด20แหละเคยปลูก
โอ้ปลูกแบบเมตรกว่าเลยนะ
เอ อกว้างกับเม็ด20
แล้วลักษณะใบของมันนี่เป็นไงฮะเวลามันปลูกห่าง
ปลูกห่างใบม
มันก็ไม่เกยกัน
ันจะสมบูรณ์ทุกอย่างตั้งแต่จุด ปักเสร็จพอดีมันแทงยอดออกมาก็มันจะสมบูรณ์ทุกอย่าง มันจะเติบโตเร็วลงหัว ไว
เรารู้วิธีการปลูกแล้วของพ่อสมัยกับแม่อ้วนแล้วพวกปุ๋ยอย่างอื่นอะไรได้ใช้บ้างไหมฮะ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลย
จ้า
นะปุ๋ยกระสอบไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใช้เคมีอะไรไม่ได้ปนเปื้อนสักเม็ดสักกระสอบ
ใช้แต่ที่เห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยนะ
ใช้แต่โฟที
10 วันฉีดต่อครั้ง
พ่อสมัยแบบ10 วันฉีดครั้งหนึ่ง
10 วันฉีดครั้ง
ประมาณฉีดไปประมาณกี่ครั้งจำได้ไหมฮะ
ก็ประมาณ 3-4 ครั้งนี่แหละ
อ๋อแล้วผสมกันไหมหรือแยกฉีด
แยกฉีด
แยกฉีดโฟร์ทรีก็ฉีดต่างหาก
ตัวนี้ก็ฉีดต่างหาก
ตัวนี้ก็ อ๋อรวมแล้วไร่หนึ่งของพ่อสมัยแม่อ้วนเนี่ยใช้โฟร์ทรีไปกี่ซองฮะ ประมาณกี่ซองจำได้ไหมฮะ
ประมาณเกือบหมดซองนึง
ไม่
ฮะ
ประมาณซองนึง
ซองหนึ่งหรือกล่องหนึ่ง
ซองนึง
ซองเดียวนะฮะ
ซองเดียว
ซองเดียวซองเดียวเดี๋ยวผมดูหน่อยอันนี้กล่องนะฮะถ้าซองเดียวก็คือ
อันนี้กล่องซองเดียวไม่ใช่กล่องนึง
ถ้าซองเดียวคืออันนี้นะ
จ้า
อ๋อแล้วก็ไบโอนี่กี่ขวดฮะ
ขวดเดียว
ก็ขวดเดียว
มันหนัก
มันหนัก หัวใหญ่แหละทีนี้มันหนัก
อ๋อ
แป้งมันเยอะ แล้วก็ หัวมันใหญ่แล้วมันยาวแล้วก็แป้งมันเยอะหนัก
เผื่อมีผู้สนใจเขาถามว่าใช้ของเราเนี่ยนอกจากหัวใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์แป้งนี้ได้ไหมครับแม่อ้วน
ได้
ได้นะ
จ้า
ได้ครับตามมาตรฐานเขาไหม ทางที่เขารับซื้อเนี่ยเขาได้มีการวัดแป้งอะไรไหมฮะ
เขาไม่ได้วัดแป้งแต่ว่าเขามั่นใจว่ามันนี้มีน้ำหนัก
มันมีน้ำหนักก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่แล้ว
มาก จ้า
โอเคก็สรุปโดยรวมแล้วก็1ไร่32 ตันของจริงเลย
1 ไร่32 ตันของจริงเห็นจริงทำจริง
แม่ นี่แม่อ้วนยืนยันนะครับนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันของเราเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์แป้งแน่นอนที่สำคัญประหยัดมากไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยยืนยันว่าใช้อันนี้แค่
1 ซอง
แล้วก็อันนี้หนึ่ง
1 ขวด
โอ้โหสุดยอดมากครับท่านผู้ชมนะฮะประหยัดมากๆเลยปุ๋ยไม่ได้โยนสักกระสอบเลยประหยัดแน่นอนฮะแต่ที่แน่ผลลัพธ์ได้ถึง32
จ้ะ จ้า
ตันนี่นะครับโอเคอ่ะ พ่อสมัยกับแม่อ้วนมีอะไรอยากจะฝากบอกท่านผู้ชมบ้างครับที่ นะครับที่เขาอิจฉาตาร้อนอยู่ว่าทำไมหัวมันของเรามันใหญ่
เกษตรกรทุกคนนะคะประหยัดต้นทุนต้องใช้ 4TREE นะคะมันถึงจะได้ประหยัดต้นทุนของก็ให้เกษตรกรได้ดีมากเยี่ยมมากค่ะ
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำบอกเล่าจากพ่อสมัยแม่อ้วนของจริงครับ1ไร่32 ตันทำได้แล้วจริงๆนะครับนะระยะการปลูกก็ห่างๆนะครับไม่ใช่ว่าปลูกทีๆเนาะแล้วก็ฉีดพ่นด้วยนวัตกรรมนะครับที่มันปลอดภัยใช่ไหมครับของเราไม่ได้เป็นเคมีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อสมัยกับแม่อ้วนมากครับสวัสดีครับ
จ้า